น้ำหวานมันสิมาแย่งอาหารน้องกินหมดโอ้นี่น้ำหวานนี่ กินเอากินเอาเลยครับพี่น้อง ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราช่อง พัง คำหมื่นครับ วันนี้ผมพา FC มาดู น้องใหม่ครับ น้องดอกเหมย และ พี่น้ำหวานครับ นี่ ได้ข่าวว่าพี่น้ำหวานชอบเด็กเขาก็เลย เอาพี่น้ำหวานมาอยู่ด้วยครับ รักเด็ก มากๆครับ น้ำหวานครับมักแฮงครับ ถ้าเราอยู่นำเด็กนี่บ่กินอาหารเลยครับนี่ นี่ครับนี่ก็หญ้าสวยๆครับ นี่เริ่มกินหญ้าแล้วครับนี่ ตอนนี้ ผมพาไปเบิ่งดอกเหมยครับ ครับนี่คือการ ล่อเด็กครับ คือเป็นสัญชาตญาณของช้างครับเพราะว่า วิธีเรียกกันเอิ้นกันนี่ครับเฮ็ดจั่งซี้ครับ ล่อเด็กน้อยไปหาครับ เอิ้นลูกเอิ้นหลานมากินหญ้านำกันครับนี่น่าฮักแฮงครับ ตอนนี้กินหญ้านำกัน อย่างอร่อยอร่อยครับ น้ำหวานมันสิมาแย่งอาหารน้องกินหมดโอ้นี่น้ำหวานนี่ กินเอากินเอาเลยครับพี่น้อง อยู่เชือกเดียวบ่กินครับพ่อ เอามาหาน้องดอกเหมยแล้ว กินเอากินเอาเลยครับนี่ น้องดอกเหมยของเราก็ กินแหน่บ่กินแหน่ครับ แหน่ทักทายน้ำหวานครับ น้องดอกเหมยนี่ก็5 ปีครับ ควานมอดเพิ่นเพิ่งเอามาใหม่ครับเอามาจาก บ้านเบงครับบ้านเบงหมู่บ้านข้างๆแล้วครับ ดอกเหมยย่างหนีน้ำหวานก็สิทำ ก็สิหอบหญ้านำไปแล้วครับนี่ ขาดกันบ่ได้ครับนี่ ล่อกันมาเรื่อยๆกินนำกันครับ น้ำหวานนี่บ่ได้ผูกเลยครับพี่น้องผมปล่อยมาครับนี่ คนลอยเพิ่นปล่อยมา ดอกเหมยนะครับสิดูดนมน้ำหวานครับนี่พี่น้อง เพิ่นคิดว่าแต่แม่เพิ่นที่นี่ น้ำหวานนี่กินอย่างเดียวครับ น้ำหวานนี่เป็นช้างที่ฮักเด็กน้อยแฮงเลยครับนี่ ปล่อยไว้จะได้อยู่จั่งซั้นครับบ่ต้องผูกบ่ต้องมัดครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยอย่างเดียวครับ ดอกเหมยเพิ่งมาอยู่ซุ่มเฮาครับเดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อก็รูปร่างก็สิเปลี่ยนครับเดี๋ยวก็สิเป็น กระปุกลูกคือ แม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงนี่แหละครับอยู่นี่ครับ มึงไปเบิ่งแม่เลี้ยงเพิ่นหลายๆเชือกครับ โอ้ คำหมื่นภูผาครับ มีแต่ตัว จำม่ำครับ เมื่อก่อนภูผากลับมาก็ ตั้งแต่มาทีแรกก็ ส่ำดอกเหมยเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ภูผาเริ่มสิ มีเนื้อมีหนังครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ เพราะว่าคนอ้วนเลี้ยงดีครับ นี่ตัวนี้ดอกเหมยแล้วก็ บ่ต่างกันกับภูผาครับแล้วก็อ้วนครับเนี่ย ตอนนี้น้องก็ กำลังเริ่มเจริญอาหารครับกำลังเริ่มมาอยู่นำคนเลี้ยงใหม่ครับ นะครับมาอยู่กับแม่เลี้ยงแม่หยังครับ ก็สิพากินอาหารครับ ไปใช้น้ำหวาน นี่ครับ น้องดอกเหมยนี่จะเต้นแบบนี้ตลอดครับ เต้นรอดตัวแม่ครับ เต้นรอดแม่ใหญ่ๆให้มาอยู่นำครับ นี่นั่งรอแล้วครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ตลอดที่น้ำหวานก็สิมาหาครับ ช้างขี้อ้อนครับ
ตีปลาดุกนะเอี้ยนก็ได้เอี้ยน
นี่ครับเพิ่นรอ น้ำหวานให้มาหาครับ เพิ่นสิค่อยดูดนมน้ำหวานครับเพิ่นคิดว่าแต่แม่เพิ่นครับ นี่ก็ก่อนเราสิลงน้ำครับเราก็ ปล่อยเพิ่นมากินหญ้ากินอาหารนำกันก่อนครับ เบิ่งไกลๆเบิ่งหลายๆเชือกครับตอนนี้ช่วงเวลา สิลงน้ำครับ4 โมง 5 โมงแลงครับ แดดลมตกแล้วครับ บ่มีแดดบ่มีอันนี้แหละครับอากาศเย็นสบายครับปล่อยช้างกินอาหารกินหญ้านำกันครับ พาพี่น้ำหวานมาเยี่ยมน้องใหม่ครับ เพราะว่าเชือกอื่นๆบ่ทันมั่นใจครับเพราะว่า น้องใหม่กินใหม่อยู่แต่ว่าน้ำหวานเลามักเด็กน้อยครับ นี่ครับสังเกตเพิ่นสิหานมแม่ครับ เพิ่นสิคิดนี่ครับ มันเคยได้กินนมแม่ครับน้องน้อยมันอยากกินนมครับ นี่มาอยู่ซุมนี้ก็ได้2-3มื้อแล้วครับผมเพิ่งได้มาถ่ายครับเพิ่นเริ่มสิมีเนื้อมีหนังขึ้นแหน่แล้วครับนี่ มึงท้องมึงหยังครับเริ่มสิมีเนื้อมีหนังขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เราอัดอาหารตลอดครับ บ่มีเชือกใดหนีกันครับอยู่นำกันฮักกันครับมึงครับ ปล่อยได้ก็บ่ไปครับทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่ ทั้งน้องทั้งพี่ การที่เราปล่อยให้ตัวใหญ่ๆมาอยู่นำ ตัวน้อยนี่ก็คือ สิเพื่อสิล่อให้ ช้างน้อยนี่กินอาหารดีๆครับ เพราะว่าเพิ่นได้มีแม่เลี้ยงครับ ให้เพิ่นได้กินอาหารกินดีๆบำรุงเร็วๆครับจะได้อ้วนเร็วๆ ก็เลยเห็นน้ำหวานนี่แหละครับเป็นแม่เลี้ยงครับฮักเด็กก็เลยปล่อยมาครับ ลูกน้ำหวานออกมาก็คือสิง่ายครับเพราะว่าน้ำหวาน เพิ่นฮักเด็กน้อยครับเพิ่นคือสิบ่ทำร้ายลูกเพิ่นครับ ถ้าฮักเด็กน้อยนี่สิง่ายครับเพราะว่ายามออกลูกออกเต้ามาสิง่ายครับ ครับ หลังจากนี้ผมสิได้พา ช้างซุมเราไปอาบน้ำครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากไว้นำเด้อครับฝากช่อง พังคำหมื่น ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง พังคำหมื่นนำเด้อครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ